ก็ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆ พี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง ซึ่ง เป็นเวลาก็ เป็นเดือนแล้วครับ ไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องขอประทานอภัย เพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับ ทุกๆท่านเลย ก็สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตอนนี้ ยอดวิวก็ทะลุ2.3 ล้านไปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามทุกๆท่านนะครับ ส่วนผู้ติดตามนั้นก็ 7,800 นะครับ 7,800 คน ใกล้จะ บรรลุจุดหมายแล้วครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ เพื่อนๆและ พี่ๆไว้ใจมาชมพระกัน ของสมเด็จของชัดเดิมบางนะครับ ซึ่ง ผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชม ทุกๆวัน นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามก็ทุกๆวันจะได้เจอคลิปกัน ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนั้นก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าการสร้าง สมเด็จของ ท่านพระคุณสมเด็จโตนั้น ท่านสร้างหลายวาระนะครับ หลายครั้งหลายวาระ หลายเนื้อ หลายสี และก็หลายแบบและก็หลายอัตลักษณ์คือรูปร่างจะเป็นหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การ ดูพระสมเด็จ ที่ดีหรือที่แท้จริงนั้นคือเราต้องดูจากความเก่าซึ่งเกิดจากธรรมชาติ เพราะว่าสมเด็จระฆัง นะครับของแท้ทุกองค์ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ150 ปีนี่คือ 50,000 รอบนะครับ ต้องเกิดความมันเงา เป็นฟิล์มเคลือบอยู่นะครับ ก็คือ องค์ที่โดนสัมผัสกับมือ ตรงๆนะครับก็จะมีความมันเงาขึ้นเงา องค์ไหนที่โดนสัมผัสน้อยหรือว่าเนื้อที่ การตำ ไม่ละเอียดพอ หรือไม่สวยงามพอก็ จะมีความมันเงาน้อยนะครับ ส่วนวันนี้ ผมจะนำสมเด็จระฆังพิมพ์พิเศษนะครับซึ่ง เป็นเนื้อ การสร้างพระยุคนี้นะครับ คือสร้างแจกให้แก่ข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะครับ สำหรับ ผู้ที่รับราชการอยู่ในรั้วในวังนะครับในตามประวัติมาเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ได้ทำสร้างขึ้นเป็นวาระพิเศษนะครับแต่พระชุดนี้ เป็นพระสมเด็จยุคกลางนะครับเพื่อนๆซึ่งก็จะสร้างประมาณพ.ศ.
399 ถึง 2411 อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ แต่ละครั้งแต่ละวาระนั้น ก็จะมีมวลสารหรือว่า ดิน หรือว่าเขาเรียกผงพุทธคุณนะครับ แต่ละอย่างแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มีให้เพื่อนๆได้ชมกัน3แบบ3อัตลักษณ์ โดยให้ดูองค์แรกก่อนเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับด้านหน้าเป็นสีฟ้านะครับเพื่อนๆ แต่ด้านหลังคือผสม เป็นสีเขียวนะครับ องค์นี้ ก็คือ เป็นการสร้างในยุคเดียวกันนะครับพระสามองค์นี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าองค์นี้ไม่ได้ฝังก้างปลาเพราะว่า เพื่อนๆดูลักษณะทรงพิมพ์นะครับจะเหมือนกัน มากนะครับ คือสององค์สองเนื้อนี้อาจจะมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่เป็นพระยุคกลางนะครับทรงพิมพ์ก็มีความสวยงามพอประมาณนะครับ เพื่อนๆพิจารณานะครับ องค์หนึ่งด้านซ้ายเป็นสีฟ้านะครับ ด้านขวานี่เป็นสีเขียวนะครับ สององค์นี้เป็นฟ้ากับเขียวนะครับ ที่ว่าองค์นี้มีสองสีก็คือแบบนี้ครับ เพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้สีเขียวนะครับ ออกเขียว ฟ้าจะน้อยนะครับ ส่วนองค์นี้ ที่ว่ามีก้างปลานี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือลักษณะของแคลไซต์นะครับ ความมันเงา สวยงามครับ ดูแต่ละองค์นะครับ สมเด็จพระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูทรงพิมพ์นะครับ พิมพ์ลักษณะนี้นะครับ เป็นพิมพ์ที่ แกะตั้งแต่ยุคต้นก็มีนะครับแต่ว่านำมาปั๊ม คัดเลือก ว่าพิมพ์ไหนสวยงามแล้วก็นำมาปั๊มในยุคกลางนี้นะครับ เพราะว่าการกดแม่พิมพ์นั้น จะทำไปแจกไปนะครับ ไม่ได้ทำเป็นส่วนมากนะครับ ทำไปแจกไป สององค์นี้ ก็เป็นลักษณะพุทธลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็คือพิมพ์เป็นแม่พิมพ์ของสุโขทัยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ ส่วนองค์นี้ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรเช่นกันครับ แต่เนื้อ ลักษณะของมวลสารเป็นสีฟ้านะครับเพื่อนๆ แต่องค์นี้พิเศษกว่าทุกองค์คือ ลงรักปิดทองนะครับ มีการรักษาผิวพระเนื้อพระนะครับ ดูลักษณะของทอง อันนี้เก่ามากนะครับ ดูลักษณะแคลไซต์นะครับทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นสมเด็จที่แท้ทันยุคจะต้องมีแคลไซต์ที่สวยงามอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันดีกว่าครับ เห็นไหมครับ ที่ขึ้นเป็นคราบขาวๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสภาพของแคลไซต์นะครับ เพราะว่าอยู่ในซอกนะครับอยู่ในมุมแบบนี้อยู่ในระหว่างซุ้มกับ พื้น ขององค์พระนะครับก็จะมีช่องว่างคือจะไม่สัมผัสกับมือนะครับ การจับการสัมผัสก็จะน้อยนะครับก็จะมีคราบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้ถือว่าเต็มๆนะครับ สภาพ ของแคลไซต์นี่ สมบูรณ์เลยนะครับสวยสมบูรณ์เลยครับองค์นี้เป็นเนื้อผสมนะครับเป็นฟ้าเขียว ดูด้านข้างนะครับ หน้าสีหนึ่งหลังสีหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้คือความพิเศษ เนื้อขาวก็มีนะครับปนอยู่ในองค์นะครับ ผงพุทธคุณมีครบนะครับ ดูความมันเงาของ สภาพของแคลไซต์ องค์นี้ก็ งามมากครับงามมาก ผมก็เจอมาหลายองค์เนาะก็มีเก็บสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในใจเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปครับ โอเคครับ องค์นี้เป็นเนื้อเขียวนะครับ แต่สภาพของพื้นองค์พระนั้น ก็มีแคลไซต์อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าร่องรอยการสัมผัสนั้นก็จะมีน้อยเหมือนกัน เพราะว่าองค์พระจะสูงเด่นเลยนะครับ จุดสัมผัสก็คือจะโดนจุดที่สูงที่สุดนะครับขององค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือจะขึ้นเงางามแบบนี้เลยนะครับ คืออายุท่านนี่ ร้อนเย็นร้อนเย็นนี่50,000 รอบนะครับ แต่ละองค์นี่ ถ้ายุคกลางนี่ก็จะกว่า50,000 กว่า ก็ต้องไปคำนวณนะครับถ้าเป็นยุคต้นนี่ก็60,000นะครับ ระดับนี้นะครับ ดูความเงาของแคลไซต์ครับ เมื่อก่อนนี้ก็ เคยนำไปหาบรรดา พี่ใหญ่ ใส่ สาย 10X นะครับ ก็เคยโดนมาแล้วนะครับ ตีเป็นพระเก๊นะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่สนใจแล้วครับเพราะว่าการที่เราดู ถ้าเราดูเป็นเราก็ไม่ต้องเชื่อใครนะครับ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นเลยอ่ะเขาพูดอะไรเราก็ต้องฟังเขานะครับ แต่เผอิญ คนที่มาตีพระเราความรู้น้อยกว่าเราเยอะครับ คือศึกษาน้อยนะครับแต่คำพูดนี่ เยอะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกองค์นะครับ งามๆองค์นี้เป็นไงครับ นี่เนื้อ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อที่หายากอีกเนื้อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งคนไม่รู้ก็ไม่เข้าใจนะครับ การที่ผมได้มาก็ไม่ใช่ ได้มาเพราะว่าเจ้าของรู้หรือว่าเจ้าของ เชื่อว่าเป็น พระแท้พระดีคือเจ้าของก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีใคร ดูเป็นนะครับน้อยคนที่จะดูเป็นนะครับ ถ้าเจอลักษณะแปลกๆหรือว่าไม่เคยเห็นก็อย่างนี้ก็ต้องตีเก๊ไว้ก่อนเลยครับ เขาตีเก๊นะครับแต่ว่าที่สถาบันตรวจสอบของอาจารย์โจ๊กนะครับ มีนะครับ ถ้าท่านติดตามอาจารย์โจ๊กนะในคลิปนะครับ สมเด็จหลังก้างปลานี่นะครับ ของท่านมีนะครับ แล้วก็แท้ด้วยครับ ทันองค์ด้วยครับทันสมเด็จด้วย แต่ท่านสร้างในวาระแจกข้าราชการอะไรนั้น ก็ต้องไปค้นคว้าศึกษากันอีกทีครับ นี่เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ คร่าวๆเพื่อไปทำความเข้าใจกับเพื่อนๆและ FC นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็จะดู ในความเก่าซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างนี้ถือว่าธรรมชาตินะครับแล้วก็ในซุ้ม กับนอกซุ้มนี่ คนละอย่างเลยนะครับ ปิดทองนี่ด้านนอกอย่างเดียวเลยนะครับ ด้านในนี้แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ มีติดนิดหน่อยเองนะครับ แต่ส่วนมากอยู่ด้านนอกนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะหลุดล่อนนะครับเนื่องจากแขวซ้ายที่ ดันออกมานะครับ เพราะว่าสภาพ ทองคำนี่เป็น สวยงามมากครับเพื่อนๆ โอกาสที่จะเป็นทองคำแท้นี่สูงมากเลย เพราะว่าสุกประกายมากเลยนะ ผมก็ไม่เคยเจอเนาะก็ <coughs> เก็บมาเรื่อยๆครับเก็บมาเรื่อยๆ จนมารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ก็นำมาศึกษาร่วมกันครับ มาเรียนรู้ร่วมกันใครที่มี ความรู้ที่ดีกว่าหรือว่า นั่นกว่าก็สามารถจะถูกต้องกว่าก็มานำมาบอกมาคุยกันได้นะครับมาคอมเมนต์กันได้นะครับต้อนรับทุกคอมเมนต์นะครับที่สร้างสรรค์นะครับ เพื่อนๆยกเว้นนะครับต้อนรับทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับเรามาศึกษาเรามา คุยปรึกษาหารือกันอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับอย่ามาเพื่อก่อกวนนะครับ เพราะท่านจะไม่ได้เห็น กันอีกเลย โอเค ก็ ยังคิดถึงนะครับ สำหรับ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน คือยังคิดถึงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ทางผมก็ รู้สึกว่างานจะค่อนข้างจะหนักพอประมาณครับงานก็เยอะนะครับงานเยอะ หนักก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ คืองานก็คืองานนะครับแต่เพียงแต่ว่า มีงานเยอะก็เงินก็เยอะด้วยนะครับ ถ้าเราทำงานน้อยแล้วก็ เราอยากได้เยอะมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องทำงานให้เยอะ เพื่อที่เงินจะได้เยอะตาม อันนี้เป็นคือข้อคิดเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ทุกๆคนนะครับก็ ให้ดิ้นรนนะครับต่อสู้กันไป ชีวิตคนเรามันไม่สิ้นนะครับก็ต้องดิ้นกันไปนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เราก็ ให้คิดดีทำดีนะครับ นำในแต่สิ่งดีๆของ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เราไม่อิจฉาใครนะครับ ไม่อิจฉาใคร ไม่กลัวใครได้ดีด้วยครับ ใครที่ได้ดีหรือใครที่มีดี ก็โมทนาสาธุครับ ขอให้เขาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เราจะไม่มีการ บูลลี่หรือว่า ต่อว่าด่าทออะไรจะไม่มีนะครับ เพจนี้เป็นเพจเรียนรู้ศึกษาร่วมกันนะครับคนที่ไม่รู้คนที่ไม่เคยเห็น เราก็มาเรียนรู้มาดูด้วยกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะสมควรพอประมาณ ก็ยัง อยาก บอกกับเพื่อนๆว่า ยังเหมือนเดิมครับยังมีความรู้สึกคิดถึงเหมือนเดิมเพราะว่า ช่วงนี้ผมจะขาดหายไปเพราะว่างานก็เยอะนะครับเพื่อนๆงานเยอะมาก งานเยอะเงินก็เยอะนะครับก็ขอให้ ทุกคนรักษาสุภาพนะครับ ก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ 7,800 ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ยอดวิว 2.3 ล้าน เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆของชัดเดิมบาง แล้วก็จะพยายามนำเสนอแต่สิ่งดีๆ ที่มีสาระ สิ่งแปลกๆใหม่ๆที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็น ชัดเดิมบางก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ